ความรู้สึกในใจที่แทบไม่ต่างจากเนื้อหาในเพลงทำให้ดวงดาวเถาหิรันถ่ายทอดบทเพลงเพชรที่แต่งขึ้นเพื่อถวายอาลัยแด่สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีได้อย่างลึกซึ้ง งานประพันธ์คำร้องใหม่ในทำนองพม่าแปลงแสดงสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและน้อมส่งเสด็จสู่สวงสวรรค์เป็นความภูมิใจสูงสุดของสมาชิกวงดุริยางค์สากลหรือวงเครื่องสายฝรั่งหลวงที่ได้บรรเลงเพลงหน้าพระเมรุท้องสนามหลวงส่งท้ายงานพระราชพิธี บทเพลงอันความกรุณาปราณีฟังดนตรีเถิดชื่นใจไทยรวมกำลังเพลงชุดตับวิวาพระสมุทรและอีกเกือบยี่สิบบทเพลงจากผลงานพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวถูกนำมาย้อนความทรงจำให้กับผู้ฟังโดยสมาชิกกว่า สี่สิบ คนรำลึกถึงความเป็นยอดศิลปินแห่งยุคและแทนกตัญญูต่อล้นเกล้ารัชกาลที่หกซึ่งเป็นผู้จัดตั้งวงเครื่องสายฝรั่งหลวงเมื่อหนึ่งร้อยหนึ่งปีที่แล้วเป็นวงแรกในประวัติศาสตร์ดนตรีสากลไทย
ได้พูดคุยกันนะทุกคนก็ปลาบปลื้มนะแล้วก็ มีความตื้นตันใจแล้วก็อยากจะแสดง ความรู้สึกนะในฐานะเป็นนักดนตรีเป็นผู้เล่นเป็นผู้นักร้องอะไรต่างๆเนี่ยอยากจะได้ถ่ายทอดความสามารถของตัวเองผ่านบทเพลงของพระองค์ท่านสู่ประชาชนแล้วก็หนึ่งก็เพื่อ สนองพระกรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านทรงพระเมตตาให้กับพวกเราชาวกรมศิลปากรและศิลปินด้วยครับ
เพราะว่าในหลายๆบทเพลงที่พระองค์ท่านทรงพระราชนิพนธ์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคำกลอนเป็นกลอนบทละครแต่ว่าคุณครูเอื้อสุนทรสนานก็ได้นำมาใส่ทำนองเพราะฉะนั้นการที่วันนี้วงดุริยางค์สากลกรมศิลปากรได้นำบทเพลงพระราชนิพนธ์ของพระองค์ท่านมาเผยแพร่เนี่ย เชื่อเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นก่อนหรือว่าเยาวชนที่ไม่เคยได้ยินไม่เคยทราบที่มาของบทเพลงนั้นก็จะได้รับความรู้อันนี้
แรกตั้งวงเครื่องสายฝรั่งหลวงอยู่ในความดูแลของพระเจนดุริยางค์มีนักดนตรีไม่มากนักแต่ก็เป็นที่ยอมรับในความสามารถต่อมามีนักดนตรีในวงถึงเจ็ดสิบเอ็ดคนทัดเทียมกับวงดนตรีคลาสสิกของอารยประเทศบรรเลงในงานสำคัญต่างๆเช่นงานเฉลิมพระชนมพรรษาและต้อนรับอัครราชทูตจนได้ชื่อว่าเป็นวงดนตรีที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกสมัยนั้นปัจจุบันมีสมาชิกกว่า แปดสิบ คน การได้ร่วมถวายอาลัยครั้งนี้ถือเป็นการส่งเสด็จครั้งสุดท้ายโดยจะทำการรื้อถอนพระเมรุและอาคารประกอบในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้